สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับสู่ช่อง AnswerTarot นะครับ คุณอยากรู้ไพ่อยากตอบนะครับ โอเค วันนี้นะครับอาจารย์จะมาอัดคลิป Random นะครับ EP ที่ 38 นะ EP นี้พิเศษหน่อยนะครับ เราอยากเปลี่ยนบรรยากาศให้มันดูน่าสนใจนิดนึง แล้วก็เราไม่รู้เหมือนกันว่า Random นี้จะเล่าในเรื่องของอะไรนะครับ แล้วก็เราก็เลยใช้ ปลาทองที่บ่อข้างบ้านเราเนี่ยแหละนะครับ มาเป็น แรงบันดาลใจมาเป็นพลังงานดีๆ energy ดีๆในวันนี้ใน random นี้นะครับ เราไม่รู้ว่า random นี้จะเล่าเรื่องอะไรจะเป็นเรื่องของใครยังไงนะ โอเค อย่างทุกครั้งเหมือนที่เราเคยดูกันนะครับ random เป็นพลังงานรวมเป็นพลังงานที่เราตัดไพ่ออกมาแล้วเล่าเรื่องนะครับ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นบนหน้าไพ่เราไม่สามารถควบคุมได้ เราไม่รู้เป็นเรื่องอะไรและเราไม่รู้ว่าเกี่ยวกับใครไหมนะครับ เราจะอ่านตามพลังงานหน้าไพ่จนกว่าไพ่จะหมดสำรับเหมือนทุกครั้งเช่นเดิมนะครับ โอเค ทีนี้ มาเริ่มต้นกันนะครับ เราใช้ไพ่สำรับนี้นะครับไพ่สำรับนี้ในการอ่านนะ วันนี้นะครับไพเซียนะ โอเค ก่อนอื่นขอเช็คตัวหนังสือตัวเลขที่เกี่ยวข้องไม่คุณก็เขาก่อนนะครับ ตัวหนังสือนะครับมีตัว H N W K Q A X O P T M C นะครับ ตัวหนังสืออาจจะเป็นพยางค์แรกชื่อจริง ชื่อเล่น นามสกุล หรือชื่อสัตว์เลี้ยงหรือชื่อลูกนะครับ ลองดูนะตัวหนังสือนะครับ ตัวเลขนะครับ 35 34 16 1 31 15 44 26 18 37 59 12 21 3 47 55 40 นะ ตัวเลขเหล่านี้นะครับ อาจจะเป็นวันเดือนปีเกิดของเขา หรือวันสำคัญสำคัญระหว่างคุณกับเขาวันคบกัน วันเลิกกัน วันมีปัญหากัน วันสำคัญสำคัญนะครับ หรือเดือนนะครับ อาจจะเป็นเดือน 1 เดือน 12 เดือน 3ประมาณนี้นะครับ เดือนนะ แล้วก็วันที่นะครับ เลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ เลขท้ายพ.ศ.เกิด เลขท้ายบัตรประชาชน หรือเลขท้ายทะเบียนรถ นะครับ เลขท้ายห้องก็ได้นะ ลองดูนะครับ มีอะไรที่เกี่ยวข้องไม่คุณก็เขาไหมในเรื่องนี้ ในเลขตัวนี้ ในตัวหนังสือเหล่านี้นะครับ โอเค ก่อนอื่นเหมือนทุกเคยนะครับ ขอเช็คก่อนว่า random นี้พลังงานของคนที่ดึงดูด random นี้ดึงดูดคนคนไหนมาฟังเรื่องนี้บ้างนะครับ มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะ เราขอดูหน่อยนะครับ มีลัคนาราศีอะไรที่เกี่ยวข้อง แล้วก็สถานการณ์ตอนนี้อารมณ์ความรู้สึกของคุณเป็นยังไงบ้างนะครับ อารมณ์ความรู้สึกของคุณเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้นะ ขอดูหน่อย 5 ใบนะครับ โอเคใบแรก The Hermit ใบที่2 The Lover ใบที่3 Chain of Pentacle ใบที่4 8ถ้วย เดี๋ยวนะพลังงานตรงนี้แปลกมากเลยเดี๋ยวนะครับเราเลื่อนไพ่แป๊บหนึ่งนะ โอเค อีกหนึ่งไพ่อีกหนึ่งใบนะครับ ผู้ไพ่มันหลุดออกมาเป็น2ใบนะ มี Judgment กับ2ดาบ เอาจริงๆนะพลังงานตอนนี้มันแปลกมากๆเลยนะครับแรนดอมนี้เดี๋ยวเราจะพูดให้ฟังนะเราขอเลื่อนตัวหนังสือแป๊บนึง มันมีไพ่ Judgment ออกมาด้วยอ่ะ เนี่ย ไพ่ Judgment แล้วก็ไพ่2ดาบที่ออกมาอีกใบหนึ่งตรงนี้นะ อ่ะ เราขอพูดลัคนาราศีที่เกี่ยวข้องก่อนแล้วกัน มี ลัคนาราศีเมถุนนะแล้วก็มี ราศีสิงห์ ราศีกัน มีราศีกันมีคนที่เกิดวัน พฤหัสนะมีคนที่เกิดวันพฤหัส แล้วก็ ธาตุลมกุมเมถุนตุลธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ธาตุดินพฤษภกันมังกรนะครับแต่เน้นๆที่ไพ่เมเจอร์นะคนที่เกิดวันพฤหัสคนที่เกิดลัคนาราศีกันคนที่เกิดลัคนาราศีเมถุน นะ ที่เน้นๆหลักๆนะครับถามว่าตอนนี้เป็นยังไงนะ อารมณ์ความรู้สึกของคุณตอนนี้ มันเป็นอย่างนี้คือเรามองว่าคนที่มาฟังแรนดอมเนี้ยตัวคุณเองอะตอนนี้ คุณมีคนรักอยู่ คุณมีคนรักอยู่แต่คนรักของคุณที่คุณอยู่ด้วยตอนนี้มันไม่ใช่คนที่ ใช่อ่ะ เรารู้สึกแบบนี้เพราะว่าอะไรรู้นะครับ The Lover ก็จริงแต่มันไม่เป็นครอบครัวมันรู้สึกว่ามันไม่เป็นครอบครัวอยากทิ้งอยากปล่อยออกมา Judgment รู้สึกไม่เป็นตัวเองอยากเป็นตัวเองแล้วก็รู้สึกว่ามีการตัดสินใจบางอย่างที่ผิดพลาดเราไม่รู้ว่า energy ตรงนี้เป็น energy ของใคร The Hermit ตรงนี้เมื่อก่อนเคยคิดว่าใช่แล้วมันคือ นิ่งๆแล้วอยู่ได้แต่ตอนนี้คือมันแบบ The Hermit เหมือนตื่นรู้แล้วมันอยู่ไม่ได้มันรู้สึกว่าอยากหาทางออกในเรื่องของความรักอะไรที่มันรู้สึกไม่ใช่ครอบครัวอยากจะทิ้งอยากจะปล่อยอยากจะปล่อยอยากจะปลดปล่อยตัวเองอยู่ตรงนี้ แล้วก็สองดาบอะอยากตัดสินใจอะไรบางอย่างอยู่เรามองว่าอยากตัดสินใจจบความสัมพันธ์ที่มันไม่ใช่ออกไปอะตอนนี้นะ แล้วเรามองว่าตอนนี้คนที่มาฟังอะถ้าคุณเป็นคนที่ ยังมีความสัมพันธ์อยู่อะแล้วความสัมพันธ์ของคุณเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ใช่อะรู้สึกมันไม่ใช่อาจจะเป็นเรื่องของคุณนะลองฟังดูนะครับ Energy ประมาณนี้นะครับวันนี้นะเราบอกแล้วว่าถ้ามันไม่ตรงกับคุณอย่าพยายามให้มันตรงฟังปณิธานไปนะครับเริ่มเลย โอเคมาเรามาเริ่มอ่านกันเลยนะครับก่อนอื่นเราจะขอ สับไพ่ใหม่กรีดไพ่ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เรามาดูกันว่าพลังงานวันนี้จะเป็นเรื่องของใครนะครับ เรื่องนี้เกี่ยวกับคุณไหมนะครับลองดูนะ โอเค โอเคเราสับไพ่พอแล้ว เหมือนเดิมนะครับนี่นะ เราจะทำการตัดไพ่ครึ่งหนึ่งนะครับดูนะ ครึ่งหนึ่งของไพ่ นี่เอากองนี้นะครับ มาดูกันนะครับ เรื่องวันนี้จะเป็นเรื่องอะไรของใครใช่เรื่องของคุณกับเขาไหมนะลองฟังดูนะครับ เริ่มเลย10 ไม้ ตอนนี้ตัวคุณน่ะ คุณเหนื่อยมากเลย ตัวคุณเหนื่อยมากๆเลยตอนนี้เรามองว่าคุณเหนื่อยในความสัมพันธ์นี้เหนื่อยในความสัมพันธ์นี้แล้วก็ เรามองว่าคุณหันหลังให้กับเขามาไกลมากๆแล้วตอนนี้ไกลมากๆแล้ว10 ไม้ด้วย เรามองว่าคุณน่ะบางคนนะ อาจจะมีการโยกย้ายถิ่นฐานเดินทางเปลี่ยนงานเปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้คุณไม่ได้เจอคนคนนี้ คุณน่ะอาจจะเป็นการเปลี่ยน คือเปลี่ยนอะไรดี เรารู้สึกถึงการเปลี่ยนงานหลักๆเลยนะย้ายงานย้ายที่อยู่อ่ะได้เลยอ่ะฝั่งคุณน่ะเพื่อให้ตัวเองไม่เจอคนคนนี้เพื่อให้ตัวเอง ไม่ต้องสัมผัสกับคนคนนี้ตัวคุณน่ะเพราะคุณรู้สึกว่าการย้ายหรือการเปลี่ยนตรงนี้มันทำให้คุณไม่ต้องคิดถึงคนคนนี้นะ energy ประมาณนี้นะครับแล้วก็ฝั่งเขาเนี่ย ตอนนี้เรามองว่าตัวเขานิ่งมากๆเลย เขาไม่ติดต่อไม่สื่อสาร ไม่ทำอะไรในความสัมพันธ์กับคุณเลยแม้แต่นิดเดียว ไม่มีการพูดไม่มีการคุยคือนิ่งมากๆเงียบหายไปกับสายลมเงียบจริงๆฝั่งเขาอะนะเขานิ่งมากๆตอนนี้เราได้ energy ของการที่เขาคิดทบทวนบางสิ่งบางอย่างอยู่แต่เขายังไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรนะไพ่ใบแรกตรงนี้นะครับเขาเนี่ยเป็นคนลัคนาราศีธาตุลมก็ได้ตุลเมถุนกุมนะครับหรือเป็นคนธาตุน้ำก็ได้มีนกรกฎพิจิกนะครับมีน้ำกับลมนะครับ แล้วก็ฝั่งคุณเนี่ยอาจจะเป็นธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับหรือคุณเป็นคนที่ ราศีกรกฎก็ได้นะครับชอบเดินทางนะ แล้วก็ energy ของเขาเนี่ยตอนนี้คือเขาไม่ได้สนใจ คือเขาไม่ได้สนใจคุณอะหมายถึงว่า เขาไปทบทวนตัวเองเขาคิดอะไรบางอย่างอยู่ไม่รู้อะแต่เขานิ่งมากๆเลยแต่ฝั่งคุณอะ คุณเหนื่อยกับความสัมพันธ์เขามากคุณก็เลยเลือกที่จะย้ายตัวเองออกมาจากอะไรเดิมๆที่เป็นของเขาทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นที่อยู่งานหรืออะไรก็ได้ที่ทำให้คุณต้องเจอเขาคุณย้ายตัวเองออกมาหมดเลยนะครับ แล้วคุณน่ะเรามองว่าคุณน่ะใช้ความแข็งแกร่งมากๆเลย ใช้ความแข็งแกร่งมากๆที่จะทำแบบนั้นน่ะคือ The Strength ขึ้นฝั่งคุณเนี่ยคุณต้องเป็นคนที่เปลี่ยนแปลงตัวเองจากคนที่แบบ จากคนที่อ่อนน้อมจากคนที่เรียกอะไรใจดีจากคนที่ รู้สึกดีกับความรักกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้นมากๆกลายเป็นคนแข็งกระด้างในความรักหัวใจคุณแข็งมากอะตอนนี้ คุณเป็นคนที่ไม่ได้เรียกว่าไร้หัวใจนะแต่เรียกว่ารักเป็นฝั่งคุณนะเป็นคนที่รักเป็นมากขึ้นรักแบบที่ว่าไม่ทุ่มเทตัวให้ไม่ทุ่มเทหัวใจให้แล้วอะคือตอนนี้คุณรักตัวเอง The Strength เนี่ยเพราะว่าคุณย้ายตัวเองออกมาจากจุดเดิมของเขาหมดเลยไม่ว่าจะอะไรที่เกี่ยวข้องกับเขาคุณย้ายออกมาหมดเลยส่วนตัวเขา7เหรียญเนี่ยเรามองว่าเขาเนี่ยกำลัง สร้างกำลังทำอะไรบางอย่างในเรื่องของเขาอะที่มันทำให้ตัวเขาเองอะ มี passion มากขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตมากขึ้นเขาอาจจะมีการทำงานใหม่ๆการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆอะไรที่มันทำให้เขารู้สึกว่าเขาลงทุนแล้วมันงอกเงยเรามองว่าเขาว่าไปโฟกัสในเรื่องของงานและเงินตอนนี้นะไพ่ใบนี้นะครับ ตัวเขาอะเขาไปสนใจด้านการงานการเงินแต่เขาละทิ้งความเสียใจของคุณ เขาไม่ได้สนใจว่าคุณเสียใจอะไรคุณร้องไห้อะไรคุณทุกข์แค่ไหนในระหว่างที่คุณย้ายตัวเองออกไปหรือห่างจากเขาไปหรือไปทำงานของคุณที่หนักหน่วงมากๆแล้วคุณก็ไม่อยากทำอะไรกับเขาในความสัมพันธ์คุณหนักทั้งงานและความสัมพันธ์ตอนนี้ตัวคุณน่ะคุณก็เลยหยุดแล้วคุณร้องไห้คุณเครียดเขาไม่ได้สนใจความรู้สึกคุณด้วย The Fool อ่ะเขาละเลยความรู้สึกของคุณที่คุณเสียใจร้องไห้อ่ะเขาไม่สนใจเลยตัวเขาอะนะดูสิ The Fool ละทิ้งความรู้สึกของคุณมากๆด้วยเขาปล่อยให้คุณร้องไห้เสียใจอยู่คนเดียวไม่ว่าคุณจะผ่านอะไรหรือเจออะไรมาเขาละทิ้งความรู้สึกคุณไปเลยนะครับตัวเขานะ เรามองว่าการละทิ้งของเขาเนี่ยเป็นการละทิ้งในอดีตนะครับมัน reverse แต่คุณยังเสียใจถึงปัจจุบันที่ยังฟังอยู่นะ คุณรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องเลย justice มันเป็นอะไรที่ไม่ถูกต้องเลยในเรื่องระหว่างที่คุณกับเขาได้เผชิญมาด้วยกันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่คุณไม่ เห็นไหมเราบอกแล้ว เอาฝั่งคุณก่อนคุณน่ะเป็น energy ของการที่คุณไม่รู้เลยว่ามันไม่ดีกับคุณหรือไม่รู้เลยว่าเมื่อเรื่องนี้จะเกิดขึ้นน่ะเป็นความ เกินคาดฝันที่คุณคิดไว้ในเรื่องระหว่างคุณกับเขาตัวคุณน่ะ คุณรู้สึกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาว่าตัวคุณไม่ได้ทำอะไรแต่มันไม่ถูกต้องกับคุณเลยมันไม่ยุติธรรมกับคุณเลยจริงๆในเรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาไม่รู้ว่าเกิดเรื่องอะไรนะแต่ฝั่งเขาเนี่ยได้ไพ่ The Hermit คือเรื่องที่เกิดขึ้นน่ะที่คุณคิดว่ามันไม่ถูกต้องถามว่าตัวเขารู้ไหมตัวเขารู้นะแต่มันเป็นการตื่นรู้ที่ช้าเนี่ย The Hermit ที่ reverse แบบเนี้ยคือตัวเขาอะ ตอนที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมอะตัวเขาก็รู้นะแต่เขาก็รู้สึกว่าเขาทำอะไรไม่ได้ทำไมเราไม่รู้ว่าเขาทำอะไรไม่ได้เพราะอะไรนะครับแต่ฝั่งเขาอะเขาได้ไพ่ The Hermit แล้วเขานิ่งทบทวนตัวเองหนักมากๆนะโอเคมาดูต่อ ฝั่งคุณเห็นไหมคุณมองว่าเรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาคุณไม่ได้ตัดสินใจอะไรเลยแต่เรื่องมันเกิดขึ้นมาเองคุณไม่ได้ทำคุณไม่ได้สร้างเรื่องคุณไม่ได้หาปัญหาเข้ามาในความสัมพันธ์แต่เรื่องก็ยังมาถึงคุณอยู่ดีเนี่ยคุณไม่รู้มาก่อนว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นระหว่างคุณกับเขา ฝั่งเขาสี่ถ้วย เขามองว่า เรื่องที่เกิดขึ้นน่ะถามว่าเขาอยากให้เกิดขึ้นไหมเรามองว่าเขาไม่ได้อยากให้เกิดขึ้นเหมือนกันเรื่องนั้นน่ะนะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้คุณสองคนมีปัญหากันอยู่ตอนนี้นะ ตัวเขาอะ ไม่ได้อยากให้เรื่องนั้นเกิดขึ้น คือถ้าเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์หรือเรื่องมือที่สามตัวเขาเองอ่ะเขาไม่ได้อยากมีใครแต่คนคนนั้นเข้ามาเองเข้ามาหาเขาในวันที่เขารู้สึกว่าเขาไม่โอเคอ่ะแล้วมันทำให้ตัวเขาอ่ะตอนที่เขารู้สึกแบบนั้นอ่ะเขาก็เลย รับถ้วยใบนี้เรารู้สึกเขารับถ้วยใบนี้จากคนที่ยื่นมาหาเขาอะนะเขารับถ้วยใบนี้โดยที่ตัวเขาอะสับสนอยู่และตัวคุณก็ไม่รู้ด้วยนะครับ เราบอกเลยว่าวันนั้นวันของเขาวันที่เขาได้รับถ้วยจากคนอื่นมาเป็นมือที่สามแล้วกันเพราะว่าเรารู้สึกว่าจังหวะที่คุณสองคนทะเลาะกันหรือห่างกันเนี่ยมันมีคนคนนึงเข้ามาในฝั่งเขาและคนคนนั้นน่ะ เข้ามาแล้วเขาอะไม่ได้เขาเรียกอะไรตัวเขาเองเขาปล่อยเนื้อปล่อยตัวเขาไม่ได้คิด ทบทวนไม่ได้ใช้สติดีๆอ่ะเขาเป็นคนที่ปล่อยตัวเองเขาปล่อยตัวเองปุ๊บ Queen of Wands น่ะคือมารู้ตัวทีหลังว่าตัวเองอ่ะทำอะไรที่มันไม่ซื่อสัตย์กับคุณไปแล้วทำอะไรที่มันไม่ดีกับคุณไปแล้วแล้วก็พูดไม่ได้ด้วยเพราะรู้สึกผิดฝั่งเขานะแต่ฝั่งคุณน่ะได้ไพ่ Knight of Swords คือคุณรู้สึกว่า คนคนนี้ทำไมคุณรู้สึกว่าคุณวิ่งตามเท่าไหร่ก็ยังไม่ถึงปลายทางของเขาสักทีก่อนที่จะมีปัญหากันคุณรู้สึกคุณพยายามอย่างเต็มที่แล้วพอมีปัญหากันเขาก็ไม่ทำอะไรอีกคุณรู้สึกว่าคุณ ไม่โอเคกับคนคนนี้มากๆเลยอะคือวิ่งเท่าไหร่ก็ไม่ถึงใจเธอสักทีอะ ตัวคุณอะนะ คุณเลยเลือกที่จะ The Death เห็นไหมคุณเลยเลือกที่จะเปลี่ยน โอ้โหไพ่มันจะเป็นอย่างนี้ทุกคู่ไม่ได้นะที่เราพูดอย่างนี้เพราะอะไรรู้ไหมพอคุณรู้สึกว่าคุณไปต่อเขาไม่ได้คุณจบ แบบคุณเปลี่ยนหน้าตาเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนตัวเองไปเลยเป็นอีกรูปแบบนึงเลย The Death เนี่ยเห็นไหมเปลี่ยนบางคนอาจจะตัดผมใหม่หน้าตาดีขึ้นดูแลตัวเองมากขึ้น Death and Rebirth เนี่ยคือตายแล้วเกิดใหม่คือคุณจบตัวตนเก่าๆในอดีตของคุณแล้วคุณเกิดไปอีกคนที่แบบไม่ใช่คนที่อยู่กับเขาเลยอะนะ แล้วรู้ไหมเกิดอะไรขึ้นในฝั่งเขาเขาได้ King of Cup เลยพอคุณเปลี่ยน energy เป็นคนที่แบบ เป็นอีกคนนึงที่ไม่ใช่คนที่อยู่กับเขาอะเขาได้ไพ่ King of Cup เขารู้เลยว่าตัวเขารักใครรอคอยใครได้ก็คือคุณ แต่เขาไม่ทำอะไรนะเขารู้ว่าเขารักใครตอนนี้ตอนที่คุณเปลี่ยนแล้วเนี่ยเขารู้ว่าเขารักใครนะ ฝั่งคุณเห็นไหมเราบอกแล้วมันมี3ถ้วยเกิดขึ้นในฝั่งเขา คือคุณอะเรามองว่าเรื่องที่คนคนนั้นเข้ามามีคนเข้ามาในความสัมพันธ์อีกคนนึงที่จังหวะที่คุณทะเลาะกันแล้วมีคนเข้ามาเนี่ยนะตัวนั้นน่ะคนนั้นน่ะเราไม่รู้คนคนนี้เข้ามาตอนที่คุณยังมีความสัมพันธ์กันอยู่หรือเข้ามาหลังจากที่คุณทะเลาะกันไปแล้วนะแต่เราบอกก่อนเลยว่าคนคนนั้นน่ะคุณมารู้ความลับของเขาคือคนคนนั้นคนที่เป็นมือที่3อ่ะคุณมารู้เนี่ย3ถ้วยขึ้นฝั่งคุณแล้วก็7ดาบความลับขึ้นฝั่งเขาเขา รู้ว่าตัวคุณรู้เรื่องมือที่3ของเขาหรือว่าเขามีใครอีกคนนึงแล้วคุณก็ไม่ชอบเรื่องนี้3ถ้วยกลับหัวตรงนี้คุณไม่สามารถจะเป็นเพื่อนกับเขาได้ด้วยซ้ำพอคุณรู้เรื่องนี้คุณไม่สามารถจะเป็นเพื่อนกับเขาได้เลยไม่สามารถให้ความสัมพันธ์อะไรที่เกี่ยวกับคนนี้ได้เลยเพราะคุณรู้สึกว่ามันเกินเยียวยาตัวคุณนะและตัวเขาถามว่าเขารู้ไหมว่าการทำแบบนั้นมันเป็นความลับที่มันไม่ควรทำรู้แต่ทำฝั่งเขาอะนะรู้แต่ทำ Queen of Pentacles ฝั่งคุณ Queen of Cup แล้วเขารู้เลยว่าพอมันเกิดเรื่องแบบนั้นตัวเขาสูญเสียอะไรอย่างหนึ่งคือความรักที่ซื่อสัตย์ที่คุณมีให้เขาเขาสูญเสียไปเลยอย่างถาวร Queen of Cup คนที่เคยรักเขาอย่างเต็มหัวใจคนที่หนักแน่นเขาได้สูญเสียความรักให้คุณไปแล้วตอนนี้คุณกลายเป็นคนที่พูดจาดีกับเขาคอยดูแลเขาหรือมอบความรักให้เขาคุณไม่ทำตอนนี้ Queen of Pentacles คุณเอาโฟกัสจากเขาอะไปทำงานหาเงินไปทำอะไรสิ่งให้ตัวเองที่มีประโยชน์กับตัวเองมากกว่าคุณไม่มองเขาด้วยซ้ำตาคุณอะเห็นไหม คุณโฟกัสในเรื่องงานเรื่องเงินแต่ถามว่าคุณยังรู้สึกดีไหมยังรู้สึกดีแต่ว่าไม่ได้เปิดเผยแล้วก็ปล่อยไม่สนใจด้วยเหนื่อยแล้วอะฝั่งคุณนะคุณโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินแล้วก็ไม่มองเขานะครับ โอเคคุณได้ไพ่ Eight of Swords เขาได้ไพ่7ถ้วยในขณะที่ตัวคุณน่ะกำลังคิดในเรื่องของตัวคุณเองคิดถึงความก้าวหน้าการเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองเห็นไหมคิดเป็นลำดับขั้นด้วยอยากเริ่มต้นใหม่ทำนู่นทำนี่ของตัวเองไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่สนใจเขานะไปกับความฝันตัวเองไปกับสิ่งที่ตัวเองชอบ ตัวเขากำลังคิดเหมือนกันเขาคิดอะไรคิดเป็น7ถ้วยคือคิดว่าจะทำยังไงกับคุณดีเนี่ย กำลังเลือกว่าจะทำยังไงใช้วิธีไหนจะกลับมาหาคุณดีทำไมเราถึงบอกเขาจะกลับมามาดูกันก่อนมาดูกันต่อนะว่าทำไมไปถึงจะกลับมา ฝั่งคุณ เพราะตัวคุณน่ะ The Chariot คุณตัดสินใจ เรามองว่าคุณตัดสินใจไปกับตัวเองโดยที่คุณน่ะไม่ได้อยากจะไปเต็มๆนะไม่ได้อยากจะไปจริงๆหรอกแต่ว่าไปเพราะเพื่อตัวคุณเองไปเพราะความสุขของตัวเองไปเพราะความเริ่มต้นใหม่และรักตัวเองมากขึ้นแล้วคุณก็เลยไป The Chariot ของคุณเนี่ยคุณไปดูนะคุณไปเลยคุณไปในอะไรที่เป็นสิ่งของคุณน่ะบางคนนะครับอาจจะไปเสี่ยงดวงด้วยอาจจะทำอะไรเสี่ยงๆที่มันเป็นสิ่งดีๆกับตัวเองเช่นลองสมัครงานใหม่ลองเปิดธุรกิจใหม่ลองทำอะไรที่มันดีกับตัวเองแต่เป็นความเสี่ยงอะนะลองดูนะครับไม่รู้ว่าคุณทำอะไรนะ ฝั่งเขาได้ไพ่3ไม้ ในจังหวะที่คุณเสี่ยงหรือคุณทำอะไรแบบนี้เขาไม่รู้เลยว่าคุณทำอะไรบ้างเขาไม่ได้ติดต่อไม่ได้สื่อสารไม่ได้พูดคุยกับคุณแต่ถามว่าเขารู้สึกไหมเขารู้สึกเขายังรอคอยคุณอยู่เขายังคิดถึงคุณอยู่แต่เขายังไม่ทำอะไรเลยนะครับ เรามองว่าสิ่งที่คุณทำไม่ว่าคุณจะไปเสี่ยงอะไร หรือคุณเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ คุณประสบความสำเร็จมาก6ไม้เนี่ยคุณเป็นคนที่อยู่ในสปอตไลท์ไปแล้วตอนนี้คือคุณประสบความสำเร็จในตัวเองมีแสงไฟมีคนนับถือมีคนสนใจคุณเยอะมากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับตอนนี้นะ energy ของคุณนะครับฝั่งเขา เนี่ยแล้วพอเขาได้ไพ่2เหรียญพอคุณได้ energy ของการที่มีไฟส่องมาหาคุณคนสนใจคุณมากขึ้นคุณดีขึ้นคุณสวยขึ้นคุณหล่อขึ้น คุณดูแลตัวเองมากขึ้นอ่ะ มันเกิดการเปลี่ยนแปลงในฝั่งเขาเห็นไหม2เหรียญไพ่มันขึ้นเองนะเห็นไหมการ reverse กลับมาเขาอยากกลับมาเขาอยากกลับมาเห็นไหมฮะมันอยากกลับมาจริงๆมันเป็น2เหรียญ reverse หมุนไปแบบนี้เป็นเลข8เนี่ยเขาอยากกลับมานะแล้วไงต่อครับ The Hangman ฝั่งคุณ เขาอยากกลับมาเพราะฝั่งเขาอะ energy ของคุณตอนนี้คุณมีความสุขมากคุณได้6ไม้ใช่ไหมแต่ทำไมล่ะ คุณมีความสุขมากๆแต่ตัวเขาเขารู้สึกขาดอยู่เลย5เหรียญเขายังหาวิธีการแก้ปัญหาให้กับตัวเองกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาไม่ได้เลยแต่ทำไมคุณถึงไปได้กับมีความสุขและประสบความสำเร็จด้วย เขาคิดหนักมากว่าคุณน่ะทำไมคุณถึง ไปได้ถึงขนาดนั้นหรือทำถึงขนาดนี้แต่หารู้ไหมว่าคุณกว่าจะคุณจะมายืนตรงนี้คุณเคยเครียดเคยคิดมากในเรื่องของเขามามากมายขนาดไหนมาทุกข์ระทมร้องไห้อยู่คนเดียวเศร้าทุกข์คือแบบคุณบางคนนะกินไม่ได้นอนไม่หลับเป็นเรื่องของเขามาแล้วจนกระทั่งคุณมาอยู่วันที่แบบประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้เขาไม่รู้หรอกว่าคุณผ่านอะไรมาบ้างเขาไม่เคยสนใจคุณด้วยเขาไม่เคยรู้เลยแต่ตัวคุณอ่ะ คุณเครียดมากกว่าคุณจะมาอยู่ณจุดที่ประสบความสำเร็จขนาดนี้นะเราบอกเลย เนี่ยเห็นไหมเราบอกแล้วคุณเคยผ่านจุดที่เสียใจมา5ถ้วยคุณเคยเสียใจร้องไห้คิดถึงเขาเสียใจมากๆและตัวเขาอ่ะ เขาก็ไปมีความสุขแบบจอมปลอม The Fun The Sun กลับหัวเนี่ยในขณะที่คุณ มีความทุกข์ร้องไห้คิดถึงเขาเสียใจในเรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาเขาไปมีความสุขแบบสุขไม่สุดสุขแบบจอมปลอมของเขาอะนะและตัวคุณก็เป็นคนที่ร้องไห้เสียใจโดยที่เขาก็ไม่ได้สนใจคุณเขาก็ไปมีความสุขของเขาที่แบบเป็นความสุขจอมปลอมเราพูดอีกครั้งนึงเป็นความสุขที่มันไม่จริงไม่จีรังไม่แน่แท้ของเขาอะเขาก็ยังหลงกับความสุขปลอมๆของเขาในขณะที่คุณร้องไห้เสียใจในอดีตอะคุณเลยต้องฮิวและเยียวยาตัวเองแล้วมายืนเป็นความสำเร็จณวันนี้ตัวคุณอะนะQueen of Swords และตัวเขาอะพอเขาไปอยู่ในความสัมพันธ์นั้นหรือว่ามีใครเข้ามาในความสัมพันธ์ตรงนั้นของเขาอะนะเป็นความสุขปลอมๆของเขาอะพอเขามันอยู่จุดหนึ่งอะเขานิ่งและคิดว่าสิ่งที่ตัวเองเลือกเข้ามาเนี่ยเห็นไหมตารางหมากรุกที่เขานั่งอยู่เนี่ยที่เขาเดินเกมเข้ามาฝั่งเนี้ยที่เขาเริ่มมาฝั่งเนี้ย มันใช่เหรอทำไมเขายังนึกและคิดถึงคุณยังอยากมองคุณอยู่เลยเห็นไหมตาเขามองมาทางคุณในขณะที่คุณอะไม่ได้สนใจเขาแล้วคุณปิดกั้นหัวใจตัวเองเห็นไหมหนึ่งถ้วยถ้วยคุณปิดไว้ไม่ได้ให้เขาแล้วคุณก็ไม่สนใจเขาด้วยคุณแข็งมากขึ้น คุณทำงานของตัวเองคุณเป็นคนที่นิ่งสงบแล้วก็ไม่สนใจความรักตอนนี้ แต่เขาสนใจคุณ ฝั่งคุณ The World ฝั่งเขาเก้าไม้ เขาแอบมองคุณนะ เขาแอบมองคุณผ่านโซเชียลผ่านสื่อออนไลน์ถ้ายังติดต่อกันได้อยู่แต่ถ้าบล็อกกันแล้วเขาอาจจะไปส่องผ่านเพื่อนของคุณเพื่อนของเพื่อนอีกทีนึง เขาแอบมองคุณแล้วเขาดูว่าคุณเป็นยังไงในโซเชียลแต่เรามองเลยว่าคุณน่ะแสดงให้ออกผ่านโซเชียลว่าคุณโอเคคุณมีความสุขมากคุณเปลี่ยนแปลงตัวเองคุณทำอะไรได้เยอะมากๆเลยประสบความสำเร็จหลายๆอย่างบางคนนะครับเรามองว่า The World เนี่ย คุณอาจจะย้ายประเทศที่เราบอกคุณย้ายใช่ไหม <coughs> ย้ายประเทศเดินทางย้ายจังหวัดย้ายงานอะไรแบบนี้และเป็นสิ่งที่เริ่มต้นใหม่ของคุณแต่คุณแสดงให้คุณเขาคนนั้นรู้ในโซเชียลว่า คุณ happy แต่จริงๆแล้วคุณไม่ได้ happy ขนาดนั้นหรอกแต่คุณก็พยายามแสดงว่า คุณ happy แสดงส่วนที่ดีให้เขาเห็นน่ะไม่ให้เอาส่วนที่ขาดให้เขาเห็นน่ะตัวคุณน่ะนะ The Star ฝั่งเขาเนี่ย สองไม้เขาอะรอคอยการติดต่อสื่อสารอยากติดต่อสื่อสารกับคุณเห็นไหมสองไม้กลับหัวเขารอคอยเขาอยากติดต่อเขาอยากจะคุยกับคุณแต่เขายังไม่กล้าทำอะไรเลยในฝั่งเขานะสองไม้เนี่ยฝั่งคุณ The Star คือคุณน่ะมีความหวังแหละสักวันหนึ่งอ่ะเขาอ่ะต้องสนใจคุณในวันที่คุณมี passion เปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วมีความสุขแล้วคุณยังมีความหวังเรื่องเกี่ยวกับคนนี้แต่คนคนนี้ก็ยังไม่ติดต่อมาในวันที่คุณประสบความสำเร็จขนาดนี้แล้วนะ Knight of Pentacles มาแล้ว แล้วพอคุณเป็น energy ที่เราบอกไปแล้วอะคุณรู้สึกว่าคุณประสบความสำเร็จคุณพาวแล้วแต่ทำไมคนคนนี้ยังไม่กลับมาเขาหายไปไหนเขาไม่เห็นสนใจความสำเร็จของคุณหรอเปล่าเขาสนใจอยู่แต่เขาไม่ได้แสดงให้คุณรู้ว่าเขาสนใจ พออยู่ในจังหวะที่ Knight of Pentacles ฝั่งคุณอะเรามองว่าฝั่งคุณอะพอคุณจะแบบ พอคุณคือมันมีความก้าวหน้าด้านการงานการเงินอะและไอ้การงานการเงินตรงนั้นอะมันทำให้คุณอะต้องเดินทางหรือไปไหนสักที่หนึ่งแล้วมันจุดเปลี่ยนตรงเนี้ยมันทำให้เขาอะ Page of Wands คือเขากลับมาในจุดที่คุณต้องเปลี่ยนแปลงต้องเดินทางหรือมีการย้ายงานหรือมีการเดินทางไปไหนสักที่หนึ่งอะถ้าคุณมีการเดินทางย้ายจากจุดเดิมไปอีกจุดหนึ่งอะ เขาอะจะมา action นะตอนนั้นนะครับ The Hierophant เห็นไหม Page of Pentacles ขึ้นในฝั่งเขา หมายความว่าอะไรหมายความว่าจังหวะที่คุณจะเดินทางจะไปเรามองว่ามันเป็นแบบ เรามองว่าบางคนนะอาจจะเดินทางไปทำบุญเดินทางไปวัดหรือเดินทางไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ไปขอพร นะครับหรือไปอะไรที่มันเกี่ยวกับสายมูหรือไปอะไรที่มันเกี่ยวกับ คือ The Hierophant สำหรับเนี้ยเรามองว่าตัวคุณเป็นคนที่เชื่ออะไรศักดิ์เป็นคนที่เชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นคนที่มีความสุข energy ของคุณในวันที่เขากลับมาแบบขอโอกาสคุณในวันที่เขายืนกระต่ายขาเดียวกลับมาแบบนี้นะ มันคือวันที่ตัวคุณมีความสุขแบบ happy มากๆเป็น happy ที่แบบว่า บางคนนะเราบอกเลยนะบางคนอาจจะเจอในสถานที่ที่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เราพูดอย่างนี้เลยคุณกับเขาอะนะเจอกันที่วัดเจอกันในที่ที่เคยไปด้วยกันแล้วเป็นที่ที่คุณเคยสัญญาสาบานอะไรกัน แบบนี้ประมาณนี้ ที่ตรงนั้นจะเป็นที่ที่คุณเจอกันเราไม่รู้ว่าที่ไหนลองดูนะ ใบสุดท้ายครับ Queen of Wands คุณกับเขาได้ไพ่ใบสุดท้ายเป็น Queen of Wands เห็นไหมว่าไพ่ใบนี้เป็นพลังงานของอะไรเป็นพลังงานของผู้หญิงคนหนึ่งหรือคนคนหนึ่งที่รอคอยและประสบความสำเร็จ ประวัติของไพ่ Queen of Wands นะครับผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่ซื่อสัตย์และรอคอยความรักและสุดท้ายเขาได้รับความรักและ passion กลับมาเหมือนเดิม เรามองว่าคุณน่ะได้รับความรักจากเขากลับมามากกว่าเดิมด้วยซ้ำเพราะจังหวะที่เขากลับมา energy ของคุณนะคุณมีความซื่อสัตย์อยู่แล้วเห็นไหมแล้วในขณะที่คุณมีความซื่อสัตย์และรอคอยเขาคุณเปลี่ยนแปลงตัวเองให้มีความสุขแสงเทียนตรงนี้มีความหวังต่างๆมากมายรอบตัวคุณมีคนสนใจคุณมากขึ้นตัวคุณเหมือนคนที่มีแสงสว่างในตัวเองอะงานก็ประสบความสำเร็จชีวิตก็ประสบความสำเร็จคุณมีความสุขด้วยตัวของคุณเองได้และเขาอะก็กลับมาEnergy เป็นแบบนี้นะครับ โอเคเราขอเปิดไพ่ Romance Angel ให้ก่อนแล้วเราจะเปิดไพ่ Angel Answer ให้นะครับขอไพ่ Romance Angel 3ใบสำหรับความสัมพันธ์นี้มีอะไรที่นางฟ้าเทวดาพูดได้บ้างครับเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้นะขอดูหน่อยครับ คู่รักคู่นี้นะ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีผลต่อคุณทั้งคู่นะครับ Fierce เนี่ยมันมีใครคนหนึ่งที่เจ้าชู้ในความสัมพันธ์นี้เห็นไหม เรามองว่าเป็นฝั่งเขา เขาเป็นคนที่ทีคุณเป็นตัวเลือกไพ่ใบนี้คือไพ่ของความเจ้าชู้ มีอะไรลับหลังคุณนะมันตามหน้าไพ่ที่เราเล่าเมื่อกี้เลยนะครับไพ่ใบนี้นะใบที่2 Free yourself ตอนนี้ตัวคุณน่ะเราบอกแล้วว่าคุณรักตัวเองใช่ไหมคุณปลดปล่อยตัวเองจากการกักขังตัวเองอยู่กับเขามันเป็นเวลาที่คุณเบรกความสัมพันธ์แล้วเลิก control ชีวิตเขาเลิก control ชีวิตคุณต่างคนต่างมีอิสระกับกันและกันตัวคุณก็เลยเป็นคนที่แบบปลดปล่อยตัวเองได้แล้วเป็นคนที่มีความสุขเป็นเวนี้นะตอนนี้นะครับ ขออีกใบหนึ่งครับบทสรุปความสัมพันธ์นี้ฮะ อ้าวมันเป็นไพ่ใบนี้หลุดออกมานะ Heart to Heart Conversation คุณกับเขาอะใจกับคุณกับเขามันยังส่งถึงกันอยู่เสมอนะมันยังเป็นอะไรที่มีความรู้สึกถึงกันแม้แต่ตัดกันไปแล้วก็เถอะนะครับ ขออีกไพ่อีก3ใบแล้วกัน Getting to know each other นะใบนี้นะครับ คือคุณต้องรู้ว่าคนของคุณน่ะเป็นยังไงอยู่ตอนนี้แล้วก็เจออะไรบ้างหมายความว่า ถ้าคุณได้กลับมาคุยกัน คุณจะรู้ว่าที่ผ่านมาเขาไปเจออะไรมาบ้างนะครับ This could be the one คุณคือที่หนึ่งในใจเขายังไงยังไงคุณก็คือที่หนึ่งในใจเขาต่างคนต่างเป็นที่หนึ่งในใจซึ่งกันและกันนะครับไพ่ใบนี้ คู่ของคุณกับคุณนะมันจะมีโอกาสมีช่วงเวลาโรแมนติกพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะไพ่ใบนี้นะครับโอเค ให้คุณเชื่อมั่นว่าตัวเขาอะไม่มีใครแทนที่คุณได้ในใจเขาและเขาก็ไม่มีใครแทนที่คุณได้เหมือนกันนะครับ คือ มันเป็นที่หนึ่งของกันและกันอะเนี่ย give your relationship a chance ให้โอกาส relation ของคุณให้โอกาสคนรักของคุณในการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ทำงานในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาได้เลยเห็นไหมมั่นใจมากเลยว่าแบบคนคนนี้ต้องกลับมาเป็นที่หนึ่งในใจคุณแล้วเขาก็จะเป็นที่หนึ่งในใจคุณเสมอด้วยนะตอนนี้ด้วยซ้ำส่วนตัวคุณก็ยังเป็นที่หนึ่งในใจเขาเหมือนกัน This could be the one คนเดียวเท่านั้นนะครับอ่ะ energy ของไพ่นะ เราบอกว่านะเป็นพลังงานรวมๆนะครับอย่าให้มันตรงกับตัวเองมากเกินไปถ้ามันเป็นเรื่องของคุณก็ขอให้รับพลังงานดีๆไปถ้ามันไม่ใช่เรื่องของคุณอย่าเอาไปเครียดเป็นฟังไปนอยนะเราบอกเลยนะครับเป็นพลังงานรวมนะครับ เราขอเปิดไพ่ Angel Answer ให้นะ ใบแรกนะครับ ความเชื่อทำให้เกิดปาฏิหาริย์ Trust นะคุณต้องเชื่อในสิ่งที่เป็นสิ่งดีนะตรงนี้นะครับ เนี่ย The situation will improve ความสัมพันธ์ของคุณและเขามันจะมีโอกาสพัฒนาแบบก้าวกระโดดนะ อีกใบหนึ่งครับ เรื่องนี้หรือความรู้สึกนี้ให้คุณลองคิดดูในใจตัวเองว่ามันสามารถจะเกิดขึ้นได้หรือไม่นะครับ reconsider นะ อีกใบหนึ่งครับ take action มันจะมีการ take action จากฝั่งเขานะเนี่ย take action มาแล้วเพราะคุณไม่ทำอะไรแล้วคุณเหนื่อยมาก ตอนนี้เขากำลังเก็บข้อมูลกำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับคุณว่าเขาจะเข้ามาในลักษณะไหนเห็นไหม get more information up to you is up to you ถ้าเขากลับมามันแล้วแต่คุณแล้วว่าคุณจะตัดสินใจยังไงในความสัมพันธ์นี้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับ random นี้สำหรับใครที่ชอบการอ่านไพ่ของผมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ